กระเป๋าสะพายหนังจระเข้ทรงแอปเปิลค่ะน้องเอ๋จะเริ่มต้นที่สีดำนะคะตัวนี้เป็นงาน B นะคะพี่ๆค่ะน้องเอ๋จะบอกว่าน้องเอ๋จัดโปรให้ราคาพิเศษหรือจะบอกว่างานตัวนี้เป็นงานเออเย็บติดแบบเรียบง่ายนะน้องเอ๋ให้ราคาพิเศษเลยตัวหนังคือสวยพี่ๆแต่รุ่นนี้คือเราจะไม่ได้ใส่ขอบกุลให้นะคะพี่ๆค่ะระหว่างหนังวัวกับหนังจระเข้เราเราเย็บติดกันเลยเป็นทรงแอปเปิลสวยน่ารักมากกระเป๋าหนังจระเข้แท้นะคะพี่ๆถ้าเป็นบริเวณขาเรียบเกร็ดมังกรแบบเนี้ยแบบเนี้ยปกติอะใบเล็กๆอะห้าหกพันเอาที่ถูกที่สุดที่เราเห็นก็สองสามพันนะจระเข้ก็คือแพงอยู่แล้วทั่วโลกนะคะพี่ๆใบเนี้ยกว้างล่างห้านะคะบริเวณที่กว้างที่สุดอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วสูง หกจุดสอง นิ้วค่ะความหนาด้านข้างสามนิ้ว ปกติเลยใบนี้ต้องพันหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแน่นอนเพราะว่าซับในเป็นหนังวัวนะพี่ๆค่ะแล้วน้องเอ๋นะจัดให้พิเศษ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโทรศัพท์หน่อยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสีดำมีสองใบมาค่ะ สีดำมีสองใบสุดท้ายถ้าพี่ๆสนใจแคปภาพทักแชทได้เลยฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะพี่ๆค่ะรุ่นนี้คือถ้าไม่ใส่สายสะพายแล้วใช้เป็นกระเป๋าถือก็คือสวยมากโทรศัพท์มือถือใส่อย่างนี้นะคะ ใส่หนีบไปทางช่องด้านหลังเลยเพราะว่าตัวก้นกระเป๋าเขากว้างแค่ห้านิ้วนะคะถ้าพี่ๆใส่ตรงกลางมันจะอึดอัดมันจะใส่ไม่ได้นะเราก็ต้องใส่เหน็บนี่เหน็บข้างซ้ายหรือข้างขวาด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้แล้วพี่ๆก็ใส่เป็นข้าวของเครื่องใช้ชิ้นเล็กชิ้นน้อยใส่ได้เลยอันนี้ราคาพิเศษแค่ค่าหนังก็คุ้มแล้วค่ะพี่ๆขาหนังข้างในก็คุ้มแล้วหนังจระเข้ข้างนอกอีกอันนี้ค่าแรงไม่คิดเลยไม่คิดค่าแรงให้เลยคือแบบพี่ๆราคานี้อ่ะ แม้แต่ค่าวัตถุดิบยังไม่ได้เลยนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสนใจแคปภาพทักแชทเลยสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปค่ะเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์นะคะมีสีน้ำตาลทองค่ะแล้วน้องเอ๋มีของแถมให้ทุกออเดอร์เลยค่ะของแถมเป็นปลอกไฟแช็กหนังงูทะเลสวยหรูมากแล้วก็อันนี้นะเอาติดห้องครัวห้องพักติดตัวแคมปงแคมปิ้งเนาะได้หรือเอาไปฝากคนที่เขาได้ใช้เขาจะชอบมากๆเลยน้องเอ๋จะให้ดูราคานิดนึงค่ะพี่ขากระเป๋าหนังจระเข้นะแค่กระเป๋าสตางค์ค่ะเรียบเกร็ดมังกรเนี่ยเอา สามพันสี่ร้อย จริงๆไม่ตัวเลยนะคะเปิดดูในเว็บไซต์ได้เลยนี่สีน้ำตาลทองน้องแอปเปิลน่ารักมากพี่ๆค่ะตัวหนังนี่คือสวยคัดให้อย่างดีนะไม่มีแผลลึกไม่มีแผลยาวน้องเอ๋จะให้ความสำคัญกับเอ่อเรื่องของความสวยของหนังเป็นพิเศษเลยค่ะพี่ๆค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูน้องแอปเปิลสีน้ำตาลทองข้างในนี้หนังข้างในก็คุ้มแล้วใช้ไปเลยจากสิบปียี่สิบปีถ้าหูหนังทั่วทั้งใบขนาดนี้คุ้มแน่นอนแล้วยิ่งใช้อ่ะยิ่งสวยด้วยนะ หนังแท้ได้ยิ่งใช้ยิ่งสวยค่ะพี่ๆค่ะขึ้นเงา มันจะขึ้นเงาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันก็จะนิ่มขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะสีเขียว น้องเอ๋มีทั้งหมดสามสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีดำมีน้ำตาลทองแล้วก็มีเขียวแอปเปิลตอนยังไม่สุกเป็นสีเขียวอ้ายน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีเขียวแล้วก็สะพายกระเป๋าสีเขียวรับรองว่า สวยเลิศสวยปังสวยโดดเด่นแน่นอนค่ะพี่ๆค่ะนี่ถือออกมาก็น่ารักให้ความสำคัญเป็นพิเศษในเรื่องของความสวยของหนังนะคะพี่ๆและเป็นหนังแท้งานน้องเอ๋เป็นงานหนังแท้เพราะฉะนั้นคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะนี่พี่ๆดูพี่ๆดูพี่ๆดูค่ะชอบใบไหนพี่ๆทักมาได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปของน้องเอ๋ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ